วันที่ สี่ ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ ทางสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับก็ได้เชิญชวนพี่น้องมุสลิมไทยนะครับมาร่วมละหมาดขอฝน ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะกระทำเมื่อประสบกับวิกฤตภัยแล้งอากาศร้อนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับด้วยความเคารพครับทุกท่านครับที่
วันที่สี่พฤษภาคม เมื่อเวลา แปดนาฬิกา
กำลังยืนอยู่บริเวณงานแห่งนี้นะครับถ้าท่านไม่รับประทานอะไรแล้ว
ณศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติ ถนนคลองเก้า แขวงคลองสิบ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร สำนักจุฬาราชมนตรี จัดพิธีละหมาดขอฝน หรือละหมาดอิสติสกอฮ์นำละหมาดโดยอาจารย์อรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี
ตอนนี้ทุกท่านเรียนเชิญประจำที่เลยครับท่านประธานพิธีคือท่านจุฬาราชมนตรี
มีประชาชนตลอดจนตัวแทนจากหลายภาคส่วนในสังคมมุสลิมเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
โดยก่อนการละหมาด นายประสานศรีเจริญ รองประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ได้พูดถึงความสำคัญของการละหมาดขอฝน และวิธีการละหมาดให้ผู้ที่มาร่วมละหมาดได้เข้าใจ และปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง
ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสได้รายงานหะดีษหนึ่งว่าวันหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ได้มีคนร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของฝนไม่ตกน้ำแล้งแล้วก็บรรดาพืชผลพืชผลต่างๆนะครับมันเสียหายขาดน้ำเหมือนอย่างกับบ้านเราในยุคปัจจุบันนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ออกไปมุตะวาดิอันในลักษณะที่นอบน้อมในลักษณะที่มีความสำรวมแต่งชุดทำงานไม่ได้โก้หรูแสดงถึงความอ่อนน้อมแล้วฟายุซัลลี ฟายุซัลลีรอกอะตัยนีกามายุซัลลีฟิลอีดท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ละหมาดสองรอกาต สองรอกาต เหมือนอย่างกับท่านที่เคยละหมาดอีด
ภายหลังจากการละหมาดเสร็จ อาจารย์อรุณบุญชม ได้กล่าวคุตบะห์ โดยเริ่มจากการสรรเสริญ และขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงประทานความเมตตาต่อพวกเรา
สาเหตุที่สำคัญ และใหญ่ที่สุดในเรื่องนี้ก็คือบาปของปวงบ่าวทั้งหลาย เช่นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ลัทธินอกรีต การละเมิดต่อคำบัญชาต่างๆของพระองค์ และการละทิ้งสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนและกำหนดให้กระทำ เนื่องจาก ไม่มีภัยพิบัติใดเกิดขึ้น แก่บ่าวทั้งหลายยกเว้นเนื่องมาจากการทำบาปของบ่าว และไม่มีความหายนะหรือความทุกข์ระทมความทุกข์ยากใดเกิดขึ้นกับบ่าวทั้งหลาย เว้นแต่เพราะการกระทำความผิด ของพวกเรา และไม่มีความเสื่อมโทรมใดๆเกิดขึ้น ทั้งทางบกและในน้ำและทางอากาศ เว้นแต่เพราะการกระทำความชั่วและสิ่งที่ผิดๆและเป็นการละเมิดต่อพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงฤทธานุภาพ
ขณะที่ผู้ร่วมพิธีละหมาดขอฝนหลายท่าน กล่าวว่ามีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้มีโอกาสร่วมการละหมาดขอฝน
ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับอายุเจ็ดสิบเอ็ด ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยได้สัมผัสละหมาดขอฝนคิดดูเลยกันแล้วน้องอายุเท่าไหร่
อืม โอ้
ได้มีโอกาสได้สัมผัสละหมาดขอฝนอันดับแรกนะต้องภูมิใจว่าเราได้มีโอกาสสัมผัสกับซุนนะห์ของท่านนบีซึ่งซุนนะห์ข้อนี้เนี่ยไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำ มันมีมันจะต้องมีเหตุ จึงจะ
ละหมาดทำได้
ทำได้ เราได้เห็นถึงว่า สาเหตุของภัยต่างๆที่เกิดขึ้นภัยแล้ง โลกร้อนอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ในอัลกุรอานก็บอกไว้มันมาจากมนุษย์
มนุษย์
มันมาจากฝีมือมนุษย์นะครับไม่ต้องไปดูคนอื่นมนุษย์ก็ต้องดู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 ตัวเองก่อน
ดูตัวเอง
สรุปแล้วก็คือการละหมาดขอฝนวันนี้เป็นปรากฏการณ์นะครับที่สำคัญและที่เป็นประวัติศาสตร์ของสังคมมุสลิมไทย
เราได้เห็นประเทศไทยนะครับโดยการนำของท่านจุฬาราชมนตรี เข้ามาฟื้นฟูนะครับผลักดันให้เกิดการปฏิบัติสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางคนบอกว่าหนึ่งหนึ่งในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยนะครับเขาไม่เคยละหมาดขอฝนเลย นะครับฉะนั้นการปฏิบัติในเรื่องของการละหมาดขอฝนเนี่ย ไม่ได้เป็นการละหมาดที่ละหมาดบ่อยๆครั้งนักนะครับแต่เราสามารถที่จะละหมาดซ้ำๆได้ถ้าหากว่าบรรยากาศอากาศในพื้นที่ที่เราอยู่ในจังหวัดในประเทศเราเนี่ยนะครับเกิดความเดือดร้อนแห้งแล้งจริงๆนะครับน้ำขาดส่งผลกระทบให้กับเกษตรกรส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนที่มีการเสียชีวิตปศุสัตว์ก็เสีย มนุษย์ก็ตายเนื่องจากเนื่องจากประสบภัยในเรื่องของภัยร้อนเนี่ยนะครับ
มีความรู้สึก ยินดียิ่งที่ท่านจุฬาราชมนตรีนำละหมาดในวันนี้ปกตินั้นไม่ไม่ค่อยได้ละหมาดกันมาขอฝนนะเพียงแต่ว่า จะเป็นเป็นการละหมาดในในมัสยิดใครมัสยิดมันจะมากกว่าเป็นการขอดุอาแต่การละหมาดกลางแจ้งนี่รู้สึกว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่เราเคยทำกันมารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีเราเราช่วยกันขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พระองค์นั้นประทานฝนลงมาให้แก่ บ่าวของพระองค์ให้มีความชุ่มชื้นไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือพืชพันธุ์ต่างๆ
ครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ครับ
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับที่บ้าน
อืม ครับ
คืออากาศช่วงนี้ร้อนมากเลยครับ
ร้อน
อืมแล้วก็การละหมาดขอฝนครั้งนี้ครับ คือ เป็นการขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ครับ
ครับ
ก็อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ให้เรามา
อืม
ครับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
ซึ่งต้องขอบขอบคุณอันดับแรกต้องขอบคุณสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นให้ให้พวกเราได้มีโอกาสมารวมตัวกันร่วมกันในการละหมาดขอฝนครั้งนี้
ครับ
ซึ่ง เป็นโอกาสอันดีของพี่น้องชาวประสบนิกรมุสลิมไทยนะครับ
ครับ
ซึ่ง รวมแล้วก็คือ วันนี้เกินความคาดหมายนะครับที่มาร่วมกัน
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นนะนิมิตหมายอันดีที่จะทำให้เข้าสู่ฤดูฝนด้วย
อืม
การตระหนักถึง ความเดือดร้อนของพี่น้องเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่ ทำเท่าที่เราสามารถจะทำได้ นั่นก็คือการวิงวอนขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์และกลับเนื้อกลับตัวของพวกเราเป็นคนดีเพื่อให้ได้รับความเมตตาความเสื่อมโทรม ภาวะ ของความ เดือดร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งบนบกและในน้ำในอากาศ อันเนื่องมาจากน้ำมือของมนุษย์ ที่ได้กระทำขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่พระองค์จะได้ให้มนุษย์ ที่ได้ทำเอาสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ หรือคิดประดิษฐ์สิ่งที่มนุษย์คิดว่ามันมีประโยชน์มาก แต่มันกลับมีโทษมีภัยกับมนุษย์เอง ให้มนุษย์ได้ลิ้มรสของมันของสิ่งที่มนุษย์ได้ทำไว้ด้วยน้ำมือ เราก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่มนุษย์ ได้มีการประดิษฐ์เครื่องยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ก็ได้ทำให้โลกนี้มีการเปลี่ยนแปลง ทางด้านภูมิอากาศ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กลายเป็นเรือนกระจก และทำให้ สะท้อนกับความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์ ไม่สามารถที่จะ เหือดหายไปได้ในอวกาศและในอากาศ มันได้สะท้อนกลับมายังโลกมนุษย์และทำให้โลกนี้ร้อนขึ้น การที่เราจัดให้มีการละหมาดขอฝนขึ้นในวันนี้ ก็เพื่อวิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานฝนให้ตกลงมาเป็นฝนแห่งความเมตตาเป็นฝนแห่งความกรุณา ไม่ใช่เป็นฝนที่จะมาทำให้เกิดความเสียหาย
ก่อนหน้านี้ทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้ส่งหนังสือไปยังประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศเชิญชวนพี่น้องมุสลิมร่วมกันละหมาดขอฝนในพื้นที่และช่วงเวลาที่เหมาะสมซึ่งในหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะในภาคใต้ได้ทำการละหมาดไปแล้ว อามีนกฤษปีชาถ่ายภาพอิดรีสมาเจริญผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไว้รายงาน